ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณ กับเลขความฝันของอาจารย์คนโคราชนะคะ คลิปนี้จะเป็นโค้งสุดท้ายนะคะ เลขความฝันนี่จะ ท้ายๆนะคะ แฟนเพิ่นฝันงวดที่ผ่านมานี่ฝันว่ามีคนมาบอก99นะคะ เลขก็ออก99ลาง เพิ่นบ่คิดว่ามันจะออกเพราะว่าเลข99เพิ่งจะออกไปนะคะ ก็เลยบ่ได้มาแบ่งปัน แต่ว่างวดนี้คนเก่านะคะ คนเก่ามาเข้าฝัน แฟนอาจารย์คนโคราชอีกแล้วนะคะ มาบอกเลขหางเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดก็ให้ไปฟังนำกันตอนท้ายๆคลิปนะคะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
อืม ฮัลโหล
อาจารย์นนทิยาโทรมารบกวนปะค่ะ
บอกครับบอกครับบอกครับ
หมู่บ้านนี่โทรกลับบ่ได้ ก็จะนั่นก็เด็กก็เลยบ่กล้าโทรกลับตอนเด็ก
ครับ หัวโทรไปเดี๋ยวนึงเห็นแล้ว
ๆค่ะเมื่อวานนี่ถ่ายคลิป
ลากะ นั่นแหละเลยว่าอยากรบกวนมาเลย
ตอนเด็กก็ หลานมันเล่นโทรศัพท์นะคะมันเปิดเล่นเกมเล่นอิหยังเสียงรบกวนก็เลยบ่อยากโทรตอนเช้าก็เพิ่งไปส่งโรงเรียนมา
ครับผม ตอนนี้ บอก โค้งสุดท้ายครับ
ค่ะ
แต่เลขที่เปลี่ยนข้างล่างนี่เปลี่ยนแน่ ครับ
โค้งสุดท้าย ค่ะ
ฮัลโหล
ค่ะได้ยินอยู่ค่ะ
ครับ เอาแบบ นั่นเลยเนาะก็ต้องเอาครบบนครบล่างเพราะว่าครบบนเนี่ยบอกไปแล้วนะครับเนาะเอาแบบนั่นเลยบน บนเด่นครับเด่นบนครับ
บ
ศูนย์
นเด่น เด่นศูนย์
ครับ
เด่นศูนย์
จับคู่ครับ
ค่ะจับคู่ค่ะ
ศูนย์นี่เป็นหลักร้อยนะผมเอาเป็นตัวเด่น
ค่ะ
31ครับ
31ค่ะ
71
71ค่ะ
76ครับ
76ค่ะ
36ครับ
36ค่ะ
39ครับ
39ค่ะ เมื่อไปค่ะอาจารย์
เปิดแล้วครับสามโตครับสามโต
ค่ะ
031
031ค่ะ
036
036ค่ะ
039
039ค่ะ
071ครับ
071ค่ะ
คือเน้นหลักร้อยครับ0 0ตัวเดียว
อาจารย์ เลขสองตัว เน้นตัวได้ค่ะ
31กับ71ครับ31 71 36 3 3หาง
3 1 7 1 3 6
ครับ
แล้วเลขสามตัวเน้นสุดได้ค่ะ
สามตัวก็3031 036แล้วก็ 071ครับ
031 036 071เหมือนแล้วมันบ่ค่ะมีข้างล่างบ่ค่ะ
ข้างล่างวิ่ง2ครับ2กับ7นะ
ข้างล่าง วิ่ง2กับ7เน้นที่ตัวได้ค่ะ
เน้นที่2ครับ
เน้นที่เลข2
จับคู่25
25
29
29
20
20
แล้วก็75ครับ
75
ครับสี่หางเน้น24
เมื่อ 24คือบ่ได้เว้าค่ะอาจารย์คือมีแต่25
เอ้า 25 25 2
<laughs> เน้นที่25ค่ะ
โอ้ย25 20
ค่ะ
29ครับสามหางพอดีมีเสียงมันหลอดมืออะไร แปรพอไปพร้อม
เมื่อแล้วมันว่าค่ะ
ครับ มีอยู่สี่หางแต่ว่าเน้นไปสามอย่างละบนสามหางล่างสามหางครับ คิดว่าวันนี้เลขอะ มันหาภาพนะครับวันนี้
ค่ะเดี๋ยวนนทิยาทวนจักน้อยหนึ่ง
ครับ
ค่ะแนวทางของอาจารย์คนโคราชงวดวันที่1 มิถุนายน 2566เป็นโค้งสุดท้าย ข้างบนนี้เด่น0 0หลักร้อย จับคู่ให้เลข2ตัว31 71 76 36 39เลข2ตัวเน้นที่31กับ71กับ36ตรงกันบ่คะอาจารย์
ครับ
สำหรับเลข3ตัว031 036 039 071 เน้นที่031 036 071ตรงกันบ่ค่ะ
ครับ
สำหรับข้างล่างเลขวิ่งเลขแลนมี2กับ7เน้นที่เลข2จับคู่ให้25 29 20 75เน้นที่25 29 20ตรงกันบ่ค่ะ
ตรงครับตรง
ค่ะขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยว
ค่ะ
ครับเดี๋ยว ผมจะมันเลขฝันงวดที่แล้วของท่านผมฝันลงงวดที่แล้วมันไปชลบุรีมันก็ฝันกลับบ้านน่ะมันกลับบ้านเป็นนั่นแหละ
ค่ะ
บาดที่มันฝันงวดที่แล้วมันฝันตอนกลางคืนบ่ ฝันประมาณสักแล้วก็ตื่นเช้ามากับเป็นที่เลขออกพอดี
ค่ะ
เข้านะครับ99
อืม
ฝันตรงเป๊ะหรอก99แต่ว่าเราก็บอกว่าเลขมันออกไปแล้วท่านก็เลยว่าบอกท่าน
ค่ะ
ทั้งวันนี้เพิ่งกับฝันคนเก่าเอาบอก
อ๋อแฟนอาจารย์ฝันแม่นบ่ค่ะ
แมนครับแมนแมนเพิ่นฝันแม่นอยู่เด้เพิ่นมากเพิ่นฝันแม่นอยู่
อ๋อ งวดนี้เพิ่นฝันว่าจั่งใดค่ะ
ฝันได้มีคนมาบอกคือเก่าน่ะมีคนมาบอก
ค่ะ
60 60แล้วเนาะ ใช่60 60ตัวเดียวครับแต่ว่าเพิ่นกับ
อื ม
เลขมัน กับฝันเนี่ยมันจะสีนี้ลดแต้มเป็นแต้มประมาณเนี่ย ประมาณนี้แหละครับ
อื
แต่
ม
ก่อนฝันแม่นฝันแม่นมากกว่าก่อน งวดเดียวกับ บอกไป99ครับบอกกล้าซื้อเพราะว่าเลขมันออกไปแล้ว99 เลขมันขึ้น
แม่นค่ะเลข 99ออกบ่ทันโดน
แม่นก็เลยบ่บอก
สรุป ค่ะรู้ว่า
ตอนวันนี้ว่าฝัน
สรุปว่าแฟนอาจารย์งวดนี้ฝันได้60หางเดียวแม่นบ่ค่ะ
ครับ60หางเดียวครับ
60 หางเดียว
ลองเบิงครับลองเบิงเพื่อ
เป็นแนวทาง
เขาแบ่งปันกันไปเลขฝัน
ค่ะค่ะขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ก็ขอให้ FC โชคดีกับแนวทางของอาจารย์นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับ ครับครับครับสวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์คนโคราชนะคะเพิ่นให้งวดวันที่1มิถุนายน2566เป็นโค้งสุดท้ายนะคะ ก็มีเลขสูตรคำนวณกับเลขฝันนะคะเลขความฝันของ แฟนเพิ่นนะคะเป็นเลขหางเดียวงวดที่ผ่านมานี่ก็ฝันได้99นะคะแต่ว่าเพิ่นบ่อยากแบ่งปันเพิ่นว่าเลข99เพิ่งจะออกนะคะ งวดนี้เพิ่นก็ฝันได้หางเดียวคือ60นะคะความฝันของแฟนอาจารย์นะคะ60หางเดียวนะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ แต่ว่าแนวทางสูตรคำนวณของอาจารย์คนโคราชนี่เพิ่นก็แยกบนแยกล่างให้นะคะเลขหลักร้อยข้างบนนี้เน้น0 0หลักร้อยนะคะ สำหรับข้างล่างนี่เน้นเลข2 2หลัก10นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนนทิยาขอจบคลิปแนวทางของอาจารย์คนโคราชไว้เพียงเท่านี้นะคะคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ